แป๊บหนึ่งนาลีโทรมาฮัลโหล stream อยู่ สาม ดี หรอ สาม ดี ดูทำไมอ่ะ ได้หมดอ่ะเออเอามาเอามาก็ได้เออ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  ไม่เอาภาษาไทยนะเอ้ย สาม ดี เฮีย โนเมาก้าเอาเอาเอาทำไมโนเมาก้า เฮ้ยแชทแล้วกูเจอเพื่อนคุยเอ้า ไอ้ที่นี่ให้คุยกู <laughs> เฮ้ยใจเย็นๆไอ้แพท ไอ้แพทมึงใจเย็นๆเพื่อน กูเรียนคณะเกมมาสาขาโอวัตสองเอกเกจิไอคิวบอทอย่าหลอนเพื่อน ดิสันบ้าน แชทมึงดูกูนี่ไปแล้วใครมาอยู่ตรงเนี้ย ทำอะไรไอ้ลิงแดงฮิวกูไปไหนวะ ฮิวกูไหนเพื่อน ฮิวกูยังอะ ไอ้ที่ทำไม support มันฮิวช้าจังวะ เฉียโดนม่วงไอ้สัตว์ ไอ้ลิงแดงไม่มีติไอ้ไอ้ลิงแดงไม่มีตีคอเฮ้ยน้องลิงแดงลิงแดงลิงแดง <laughs> งี้สบายแล้วนะงี้สบายแล้วนะกูบอกเลย งี้สบายแล้วนะชื่อทุนแตกนะเงี้ยงี้ทุนแตกนะ กูไม่โดนม่วงกูไม่ตายหรอกกูไม่โดนม่วงกูไม่ตายหรอกอันเนี้ย กูไม่โดนม่วงกูไม่ตายแต่กูโดนม่วงไงแล้วกูไม่ชุบไอ้ลิงแดง กูเกิดใครเกิดขึ้นมาลิงแดงเพื่อน ไอ้ที่ลิงแดงก่อนเลยไอ้ที่นี่ชื่อไทยไม่ชอบหน้า <laughs> เซเซบุกี้กี้กูเดินต่อปั๊บปั๊บปั๊บ คิดว่ากูกลัวมึงไหมล่ะ มาดิ มาดิใครเก่งมา ใครเก่งมากูบ้าเกมตอนเนี้ย ปั๊บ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  อุ้ยขอโทษครับ กูตัวแม่งไข่โคตรมันเลยว่ะ อาแน่ หวัดดีลูก <laughs> บ้าแล้วเกมอ่ะคุยจะมาด่ากูคุยแชทมาด่ากูคุย เซเซบุกี้กี เซเซบุกี้กี เซเซบุกี้กีมาดิเฮียใครเอาอีกกูบ้าเกมจัดจนดิกูบ้าเกมจัดกูบ้าเกมจัดมาดิ ใครอีก มึงอีกตัวเหรอบัว มึงอีกตัวเหรอเพื่อน มึงอีกตัวเหรอแล้วกูกลับ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งขำมึงอย่าเพิ่งขำ ไอ้เหี้ยมึงขำกันทำไมให้มึงช่วยกูก่อนสิแม่งยืนขำ โดนกู <laughs> stop focus กูไอ้คุย โอ้พี่วัฒน์ธรรมดีผมกับแม่ทะเลาะกันเพราะเข้าใจผิดแม่บอกว่าถ้าบอกว่าถ้าจริงลูกไม่ได้เป็นผู้ชายบอกแม่ได้นะแม่พร้อมรับฟังนี่ดีต่อเขาเปิดกว้างแม่คิดว่าผมไม่ได้ใช่ผู้ชาย <laughs> แต่โลกใบนี้มันเปิดกว้างแล้วนะปื้มไม่ว่าปื้มจะเป็นไรน่ะปื้มก็เป็นคนเคี้ยเหมือนเดิมเสมอมา <laughs> เฮ้ยเขาม่วงใส่กูอีกแล้วแชทอ๋อม่วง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 ใส่กูอีกแล้วกูดิ เหี้ยกระสุนหมดไอสัตว์ โอ้ยกระสุนหมด <laughs> ไอ้ยังน้องนะ ไอ้ยังเขาจะหนีกูแล้วเขาโดดลงไปทำไมอะไอ้ยังอยากเล่นน้ำขนาดนั้นเลยเหรอลูก เอามันเป็นฟาร่าเอามาเก้จังแรดเออนั่นแหละให้มันเสียล้างไปให้มันเล่นยากนิดนึงเว้ย มาดิมาดิมากูดิ มากูดิ มาดิก็ยิงกันอยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยเออก็ยิงกันอยู่อย่างนี้แหละไอ้สัตว์ตัวเหี้ยเนี่ยอะทั้งวันมึงก็กลัวทั้งวัน มึงกูนี่ทั้งวันเลย เซเซบุกิกิเอ้าโอ้โหเซเซบุกิกิหาย เฮียจังแรดลิ้นจัดไอ้เฮียจังแรดลิ้นจัด กูโดนประหลาดยัดอยู่อย่างนั้นนะมันมีทานไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงเฮียเหมย เพื่อนมึงมาช่วยไว้เฉยนะเพื่อนมึงมาช่วยไว้เฉยนะ เพื่อนมึงมาช่วยไว้เฉยนะเฮ้ย เข้ากันหน่อยไว้ทีมเข้ากันหน่อยไว้ทีมเอ้าทีมกูถอยหมดเลยทั้งที่ตัวมากกว่าฮะทีมกูถอยหมดเลยทั้งที่ตัวมากกว่า เพราะทีมกูมันไม่กล้าเดินกันเลยอะแชท เชี่ยหนักอยู่ว่ะสองทับตัวนี้ เซเซบุกิกิเซเซบุกิกิเข้ามาดิเฮียเข้ามาดิ เข้ามาดิพวกมึงอะเข้ามาดิสัตว์เฮ้ยแท็กไม่โดนเลยแท็กไปไหนเฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็มโอเคจะบัตเย็นๆก่อนบัตเย็นๆก่อน reset reset อ่าโอเค reset ก่อนบัต reset ก่อน reset ก่อนอ่าโอเคกลับมาแล้วกลับมาละ โอเคมันกลับมาแล้วมาเอาดีๆนะลูกนะ แม่แบบนี้แล้วนะลูก อ่าแบบนี้เอาเอาแบบตะกี้เอาแบบตะกี้ก่อนนะแม่ไม่เอาแบบตอนแรกนะอ่ะตามนั้นนะโอเค ยังเกมมันง่ายไปว่าเพื่อน ยังไม่เพ่ครับผมยังไม่เพ่นะโทษทีนะเกมตอนนี้แรงเลยละคิดว่าน่าจะ master ละ ตอนนี้น่าจะ master แล้วผม master มีให้เห็นไม่ต่ำกว่าสามพวกมึงรอดูบับ โอ้ยถ้าเมื่อวานไม่หลุดแม่งไปสิ บัสยิ้มหน่อยอยากเห็นบัสยิ้มอืมบัสยิ้ม ไอ้ทำทำไมน่ะ ไว้ตามไปหนึ่งครับผม โวยฮิวให้น้องเกจิโวยฮิวให้ซีซีบุกิกิมาอีกแล้วแชทซีซีบุกิกิมาอีกแล้วโอ้โหดูมันถามกูกูดิ ไอ้เหี้ยแม่งม่านบุกซีซีบุกิกิ เฮ้ยทำไมคนเล่นเมาก้าโง่จะครับหมายถึงคนในแรงนะเอาไอ้เหี้ยนี่เช็คครั้งแรกจะใส่กูแล้วแชท แชทมันจะใส่กูแล้วมึงแอบใส่กูไม่ได้น้อง ไอ้นี่แอบใส่เหรอ เฮ้ยกูติดอะไรกูติดอะไรกูติดอะไรเกมโอ้โห ไอ้นี่กูติดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวมันใหญ่ไปเหรอ ตัวนี้ในซีแม่งคือ god tier แชทถ้ากูจะจัด tier list ให้นะไอ้ตัวเหี้ยนี่ในซีนะแม่งคือแบบ god อ่ะ
But I guess you can't.
ไอ้เหี้ยนาโนไวเซอร์มาโดนกูขัง ไอ้เหี้ยนาโนไวเซอร์เขากาเฉิดเลย นี่เขากาเฉิดเลยแชทตะแกโดนกูขังอยู่ตรงนั้นละ คนอะ เซเซบุกี้ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนต้องยิงแทงตอนนี้กูต้องยิงแทง ตอนนี้กูต้องยิงแทงร้อนกันหมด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 ไอ้เหี้ยร้อนกันหมด โอ้ยสัตว์เอ้ยเอาเอาปลุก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 ไอ้นี่ปลุกไอ้เหี้ยนี่ปลุก เชี่ยนี่ปลุกกูเฉย ปลุกกูเฉยเลยอ๋อริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์ทำอะไรลูกริปเปอร์ทำอะไรลูก ริปเปอร์ทำอะไรลูกริปเปอร์ทำอะไรลูกดีพีเอสดิฟ <laughs> ม่วงใส่กูละ มาดีสัตว์เหี้ยหกเชือดนี่เขาเรียกว่าหกเชือดไอ้เหี้ย เฮ้ยกูกดไปแล้วนะไอ้เหี้ยมั่วละเกม เซเซบุกิกิ
But do something.
เซเซบุกิกิมาดิเหี้ย เหี้ยดูดิดูกูทำดิดูกูทำดิเจ็บหมดเจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัว อุ้ยเหี้ยนี่เขามั่วกู ฉันเขามั่วกูเอ้ยกูโดนแล้วใครเข้ามาแถบตรงนี้เนี่ยกูถามจริงๆใครเขาไปนั่งแถบตรงนู้นแถบใครมันจะแถบเพื่ออะไรมันแถบกันเลเซอร์เลเซอร์ก็ยิงได้อยู่ดีเว้ยการเดินของลายแทงมันก็ต่างกันละครับน้อง การเดินของลายแทงแล้วปับไปที่หัวนาเฮียเด้ง เด้งหมดเด้งหมดอย่างนี้หายหมดอย่างนี้หายหมดโอ้โห ซีซีบุกี้กีไอ้ ไอสัตว์เอ้ยมันจะขายของไม่ได้ดูเกม ยิงให้ป้อมทับจอนอ่ะยิงให้ป่ะ ซีซีบุกี้กีแล้วกูกลัวไหมบ๊อบอ่ะกูต้องกลัวไหมบ๊อบอ่ะ กูต้องกลัวไหมบ๊อบอ่ะ กูต้องกลัวไหมเฮียบ๊อบก็ไม่ไหวกับกู แล้วกูเดินมาดิฟขวาเลยไงแชทแล้วกูมาซีซีบุกี้กีเลยไงซีซีบุกี้กี ซีซีบุกี้กี ซีซีบุกี้กีแล้วไฟเดียวโดนกูข้อบวกไฮนูนโคตรตึงคอมโบนี้ ซีซีบุกี้กี ใครช่วยมึงใครช่วยมึงใครช่วยมึง กูมาต่อครับผมกูเดินมาครับตอนนี้ ตอนนี้ที่ทาเดินมาแล้ว ทำไมมึงจะทำไมท็อปจอนมึงจะทำไมมึงคิดว่าตัวมึงจะชนะกูเหรอวะ บับตัน เซเซดีเซเซดีเฮียเซเซดีเซเซดีไม่เซเซมึงแตกนะ ไอ้โคตรง่ายเกม ตัวโคตรถึกตัวโคตรโกงตัวโคตรอันตราย ไอ้ตัวโคตรตัวมัมไอ้มันเก่งไปว่ะตัวเฮียนี่เก่งเก่งในทุกด้านเลยว่ะไอ้เหี้ยกูมาแล้วลูก กูมาแล้วกูเข้ามาหาพวกมึงแล้วเชียโดนกูหมดเอ้ยท็อปจอนทำอะไรอ่ะไอ้ท็อปจอน นอนนะ นอนนะทำอะไรลูก เฮ้ยกูจะเพย์อีเจกูจะเพย์อีเจ <laughs> จะเพย์อีเจเฮีย ไอ้เหี้ยแล้วกูขังน้องเขาไม่เงี้ยน้องเขาก็ไม่กล้าเข้ามาเขาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์ อันติแม่งระยำจัดเลยว่ะ อยากรู้เนี่ยกูจูบกับริปเปอร์เนี่ยริปเปอร์เนี่ยสู้ damage ไม่ไหว น้องน้ำติดไฟน้องน้ำติดไฟน้องน้ำติดไฟโคตรแรง เหี้ย damage แม่งโคตรจวดเลยว่ะ เซเซบุกี้กี้ อ๋อติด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 มีคนติดเจ็ดกูได้เหยื่อกูได้เหยื่อข้างบน บับเข้าที่หัวหายไปสอง เซเซบุกี้กี้ โอ้ยเอาดีๆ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  เซเซบุกี้กี้มันขาดกูคืนเชฟมันขาดกูคืน ไอ้เหี้ยมันขาดกูคืน ไอ้ตัวเจนคนโลกอ่ะไอ้ตัวเจนมาปล่อยกูปล่อยกู
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด